คนกำลังเดินมาเยอะแยะเลยครับ ไปเราจะขึ้นไปตรงขบวนกัน
ไม่เอาแต่หนูก็ปีนได้นะ เพราะว่าหนูต้องเอาของ หนูปีนได้แค่ก็คง
เนยไปปีนดึงนะไป
ไม่
ไปโคนหนาเลย
โอ้ยจะปีน
จะถ่ายรูปให้ไหม เออตรงนั้นสวยป่ะ อยู่ตรงนั้นซ้อนนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ ซ้อนอ่ะ นี่เดี๋ยวข้างนี่
สวยจังเลย
นะโอ้สวยป่ะ
ไหนไม่บ้านเรา มาแล้ว ถ่ายรูป
ถ่ายรูปดูตรงเป๊ะเลยเนาะ
เมื่อกี้เรา ถ่ายรูปกัน อ้อมแล้วก็ได้กลับมาทาง
อันนี้คือไปไหน
อ้อมลง เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ตรงไหนได้
โอเคครับ มาถ่ายรูปให้หน่อยออยจะถ่ายให้ตัวตรงนี้เดินมา
ไปมุดเข้าไปดิเอามาถ่ายมา
โอ้ยสวยจังเลย มีความสุขเด้อยากมาอยู่สักชั่วโมง
คนมันเยอะมากครับเดี๋ยววันหลังเรามาใหม่
ครับ ข้างบนมีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก นี่เดินมาไปตรงนี้
กลับก่อนนะเดี๋ยวออยมาใหม่ เดี๋ยวออยจะมาเที่ยวใหม่นะ
ทีมันมาถ่ายตรงนั้นแหละ
ถ่ายรูปออยแล้วเหรอแถวเนี้ย
อ้อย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 หันหน้ามา แม่ออกได้ไหมคะ ออยน่ารักมากเลย ออยดู น่ารักมากครับ
<laughs> อ้วนตุ๊ปุ๊ก
ใครว่าอ้วนกูชอบ
เราไม่มีรูปคู่กันเลยนะเดี๋ยวสต็อปไว้ก่อน ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ แล้วเราจะมากันใหม่ วันนี้คนเยอะแต่ได้เข้าฟรีเป็นวันที่1 มกราคม พ.ศ. 2566 มากับสุดที่รักนะครับเดินตูดใหญ่อยู่ข้างหน้า ไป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 โอ้โหตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยเถาวัลย์เนี่ย เราต้องถ่ายรูปกันละ เถาวัลย์เลี้ยวคดเหมือนแม่นาคี อ่ะตัวถ่ายรูปเล่น ถ่ายรูปกัน เดี๋ยวไอ้ถ่ายตัวก่อนเข้าไปอยู่ข้างในในอ้อมกอดของเจ้าแม่ แล้ว ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปให้ คนสวยของเราอยู่นะคะโอเคอีกรูปหนึ่ง เข้าไปอยู่ข้างใน อยู่ในอ้อมกอดของพญานาคีหันหน้ามาจะไปไหนอะ ข้างในคือข้างในนี้ตรงกลาง เข้ามาข้างใน ตอนนี้เราอยู่เหมือนเป็นพญานาคราช อบอ้อมเราอยู่ สวย แต่ของเขาไม่มีเลย
ไม่รู้คนกำลัง
ทั้งสูงๆหน่อย ไปกันต่อครับคุณผู้ชม ไม่มีใครชมก็ต้องไป เราชมเองก็ได้
ที่สรุป
โอกาสหน้าหวังว่าเราจะมีไม้ กันสั่นมาอย่างดี เราจะไปลงทางไหนอะทางเดิมเหรอ โอเค ไปเรากลับกันละ มาตอนเรามาจากตรงนี้ลงไปนู่น เราก็อ้อมไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับ เรากลับกันแล้วนะครับ ก็มีคนลงมาเรื่อยๆ คนเข้าคนออกตลอดวันแน่ๆเลยวันนี้ ฟุบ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  ดูแม่บ้านของเรา อยู่ข้างหลัง โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ฟุบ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  แต่ข้างหน้าจะมีที่ให้เราพักขา28 พ.ศ. 2530ยังไม่เกิด เขาทำ นี่ ที่มาถ่ายละครไง โอ้ได้ยินเสียงหอบ คนกำลังมา เวลาเรานั่งเราต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ที่กั้นไม่ได้สูงมาก อ่ะแมทออก แม่บ้านของเราพักเหนื่อย คนกำลังลงมาอันนี้คนกำลังขึ้น โอ้
ลงนะสิอ้อย
กำลังออกเป็นสาย
เดี๋ยวดูขึ้นดิ
<laughs> บางคนเขาไม่ใส่แมสกันหรอกครับเพราะว่าเขาหายใจไม่ออก
น้ำชากินได้แล้วแม่ไม่ผิดเพราะว่าเราออกกำลังกายแล้ว
เนี่ยเอาเงี้ย ผู้คนหลั่งไหลขึ้นแล้วก็ลง
จะไปถ่ายเขา
ไม่ไรข้างหลังไม่เป็นไร ไปแล้ว พร้อมหรือยัง <laughs> พร้อมหรือยัง
เดินเส้นทางเดียว
อ่ะจับเอาหน่อยวิดีโอออยไม่มีออยเลย มันกำลังตัวเลขมันกำลังวิ่ง จับสองมือป่ะ
อืม
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่ที่หุบป่าตาดเอากล้องขึ้นมาสิเอาแบบแนวนอนจะได้เห็นกว้าง เราลงไปแล้วเมื่อกี้นี้เรากำลังจะขึ้น ไปแต่เราให้แม่บ้านพักเหนื่อยก่อน สมออย ซ่าพากินพาเที่ยวนะครับป่ะอ่ะให้แม่บ้านถ่าย
ไม่เอา
แต่ว่าตอนนี้คนเยอะ
อ่ะห้อยถือ
โอเค พร้อมหรือยัง
เดี๋ยว
เห็นไหมน่ะโอ้โห คนลงไปแล้วอุ้ยนักท่องเที่ยวเยอะมากไป ไม่บ้านไป เขาจะมีไฟฉายให้เรานะครับแต่เราไม่ได้เอามากัน ตอนนี้เราทำการขึ้นละ
ใช่ต้องขาขึ้นนี่แหละ
ขึ้นคือเราจะกลับไป ข้างล่างละ ไม่ใช่ข้างล่างฝั่งนี้ไม่ได้ในหุบนะ คนพักเหนื่อย
แม่อยู่นี่ ไปกับใคร
ตรงนี้ก็จะเป็นที่พัก ให้พักขา
แค่นี้เหรอวะแค่นี้เหรอ
โอ้
เหมือนจะถ่ายรูปแต่จริงเหรอ โทษค่ะ
ถ่ายเอาหน่อย
ยืนอยู่นั่นแหละ เปลี่ยนผ้า
หนึ่งสองสาม
เร็วเข้า
อ่ะหันหน้ามาเลย
หนึ่งสองสาม
อยากได้รูปคู่เยอะๆก็ไม่ถ่ายเลยนะ ไปเราจะเข้า
รีบเหรอลูกกูอะอยู่กูอยู่กับมึงตลอดแหละไม่ไปไหนหรอก
อุโมงค์ อีกครั้ง โอ้ เมื่อกี้เราถ่ายรูปตรงนั้นนะขากลับเราก็เดินออกมา
หายใจไม่ออก ทำไม
ไป โอ้ข้างในมันเป็นที่เดินแล้วก็เป็นถ้ำโอโถงมากเลยนะแต่ว่าเรามองไม่เห็นเนื่องจากกล้องของเรา ไม่ได้มาตรฐาน โทรศัพท์เราก็จะพังแล้ว คนไหนกล้องสวยๆเขาก็จะได้เก็บบรรยากาศข้างในถ้ำได้ ทางอุทยานเขาจะมี
อ๋อ ล้มนะ
ไฟฉายให้นะ
มันจะเดินเลาะริมทำไมเดี๋ยวก็ตก
นี่ไงมองไม่เห็นหรอกแต่ว่ามันเป็น ข้างซ้ายมือนี่ถ้า ก้าวไม่ดีร่วงลงเลยนะเนี่ย ต้องระวัง ทะลุแล้วทะลุขากลับ แม่บ้านเตรียมไฟฉายแต่ไม่เอามานะคะ
เนี่ยมันแค่ช่วงนี้เดียวเอง
ครับแต่ ก็ต้อง
ถ้ามาค่อยมา
มานี่ขากลับของเรานะ ไป
นี่รอก่อนลูก
เอาเลิกถ่ายแล้วนะครับเดี๋ยวตก
ครับ จะลงแล้วโอเคจะถ่ายแต่นี่แหละ
ไหวไหมเนี่ยโอม
มีพระให้เรา ไหว้ด้วย
จะถึงไหมถึงไหม เขาบอก
เดี๋ยวขอ ดูตรงนี้ก่อนได้ไหม ตอนนี้มีรูปในหลวง ไป ลงแล้ว กลับแล้ว ก่อนหน้าเราจะมาใหม่นะ
ต้องมีป้ายบอกนะว่าเดินทิศทางไหนอ่ะ ใช่ไหมสำออย
แต่ตามหลักแล้วก็ ทิศขวาครับ
ทิศขวา
หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้เดินทิศ
ตอนนี้เราลงมาแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นการมาเที่ยวหุบป่าตาดครั้งแรกที่ประทับใจมากเพียงแต่เราไม่มีไม้ กันสั่นแค่นั้นเองภาพเราก็จะใสๆสั่นๆ โอกาสหน้าเราจะต้องหาไม้กันสั่นมาให้ภาพมัน smooth และสวยงาม ใครมาต้องมาลงทะเบียนฝั่งนี้ก่อนนะ แต่วันนี้เข้าฟรี ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ป่าตาดคอฟฟี่กาแฟมีเอาไหม
นู่นเดี๋ยวเราจะไปเอาตรง
แล้วก็ ผัดไทย โอ้โหมีเพลงฟัง ประทับใจมากเลย
เดินไปข้างนั้นก็ได้ครับออย
ฮะ ไปไหน นี่ไงถ่ายหน่อยสิ
ตั้งชื่อหรือเปล่า
ไม่เราตรงนี้ก็ได้ให้มันเห็นไปเฉย เราจะถ่ายรูปนะ เนี่ยถ่ายให้เอามองเห็นไปออยก็พอตรงนี้ ที่เราหันข้างด้วยกันแล้วถ่ายด้วยกันครับมายืนตรงนี้ เราให้เห็นเขามาหุบป่าตาดก็พอมา
เดี๋ยวให้เขาถ่ายใจเย็นๆครับ ออยนั่งนะ ห้ามยืน
ทำไมอ่ะออยจะถ่ายกับตัว
ออยถ่ายคนเดียวก่อน
ทำไมอ่ะ
ไปนั่งแล้วก็ถ่ายคนเดียว
ได้สบตาแค่เพียงครั้ง หัวใจพี่แทบติดตรึง